ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ อ่า ข้อนี้อนุกรม ที่มาในกรอบเดียวกันอ่าพอมาในกรอบเดียวกันรวมกันหมดแบบนี้ให้เราดูแนวตั้งแนวนอนนะคะ นะ แถวแรกอ่ะอาจารย์ขอดูแนวตั้งก่อน เราไม่ไม่จำเป็นไม่มีหลักการนะว่าจะดูแนวตั้งแนวนอนนะคะ อ่ะดูแนวตั้งก่อน สาม หก เก้า สาม บวกหกได้เก้าได้ไหม ก็ได้นะคะหนึ่งบวกสองได้สามก็ได้ได้ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเอาเลขเก้าตั้งแล้วบวกกับอะไรถึงได้ ยี่สิบเจ็ด อ่ะดูแนวตั้งนะคะ ดูแนวตั้งแถวนี้ก่อนอ่ะ ดูแถวที่สอง แถวที่สองนะคะปรากฏว่าสาม หก เก้านะคะ สามบวกหกได้เก้าอ่ะแสดงว่าเอาตัวแรกกับตัวที่สองรวมกันอ่ะหนึ่งบวกสองได้สาม เพราะฉะนั้นในแถวที่หนึ่ง ก็จะเอาเก้าบวกกับอะไรถึงได้ยี่สิบเจ็ดตัวนี้ก็คือสิบแปดนั่นเองคำตอบคือข้อที่สามนะคะ ก็จะเป็นอนุกรมการบวกนั่นเองนะคะ